นี่ครับวิศวกร คุณปอมทำงานครับ สุดยอดทีมงานคุณภาพ มันคือ Activity
เขาตีข้อง
ดูเป็นการเป็นงานมากนะครับ ทำยิ่งกว่างานของตัวเอง
เอาเอาถุงขยะมา
วันนี้มาเที่ยวคอนโดเพื่อนปอมนะครับ เฮ้ยไม่ใช่คอนโดออมมา
นัวเนียเบียร์
อันนี้คือของปอมเหรอ
เบียร์ ใช่
โอ้ อันนี้บิดได้เลยป่ะฝาจีบ
ไม่ได้ไม่ได้เนี่ย
อ๋อ นึกว่าเหมือนของฝรั่ง บิด
อ่ะ
นัวเนียเบียร์นะครับของปอม วันนี้เราจะมารีวิวนะครับ เพื่อนต้มเบียร์เอง อืม คิกขุมาก อันนี้กินกับขวดได้เลยใช่ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
มันไม่ถึงอรรถรส
อ๋อโอเคครับ โอ้โห นี่แช่เลย นี่แช่เตรียมไว้ด้วย
มึงค่อยๆลินนะ
ฮะ
ค่อยๆลิน
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ตะกอนมันจะขึ้นเอาได้ได้เต็มเลยลินเต็มเลยเออ
อันนี้ได้ได้เต็มเลยใช่ไหม อ่ะแค่นี้ก่อน
เต็มเต็มนี่
เต็มเลยเหรอ
เออมันไม่สวยเนี่ย
มันจะ มันจะล้นอ่ะดิ
เออนี่แหละเอาเองนี่นะ
โอเค โอ้โห
เดี๋ยวขึ้นนี้
อืม
ได้ไหม เฮีย
ไอ้เหี้ย
ได้ไหมได้ไหม
อร่อยว่ะ
เออ นัวเนียเบียร์
เฮ้ย
มาที่แต่บ้าบ้า
อ่ะ
เดี๋ยวผมเคยขอสีนะ
อ่ะ
ขอดู ดูสีหน่อยดูสีหน่อย
เดี๋ยวกัน
ไม่บอสไม่บอส
โอเค guys
Cheers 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 เฮ้ย Cheers
cheers ขอบคุณครับ
Cheers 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 Happy birthday Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to to everyone.
birthday to you.
เรียบร้อยครับเรียบร้อยใครจะ
Happy birthday to
แกล้งเกมกลับบ้านเดี๋ยวใครจะพาเบนกลับบ้าน
you.